ปู่จ้าสาธุเจ้าค่ะ
ครับสวัสดีครับว่ามานั่งหันขางหรือปิ้งป่าแท้ฮะ หันหน้าตรงๆใส่มันกันนะ
ค่ะ
มันก็จะบ่เอียง
นะปู่ให้ตรงเป๊ะๆเลยเน้องวันนี้ปู่
<laughs> ให้ตรงเป๊ะๆงวดนี้ให้ตรงเป๊ะๆอืม
ค่ะ
เดี๋ยวเลขน้อยให้เลขใหญ่นี่บอกก่อนนี่นี่เดี๋ยวเลขลาววันนี้หรือจะเอาเลขใหญ่วันที่สอง
เอาแต่ว่าเลขเล่าก็บ่ย่อยเลยล่ะปู่เราปู่รับทรัพย์อยู่เรื่อยเด้เลขเล่าก็ได้
อ่า เอาไปเรื่อยนั่นละเพียงแค่ว่ามันเลื่อนแต่ว่างวดนี้ว่าจะตรงๆนี่เนี่ยวันนี้นี่แหละนี่
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้ให้เลขเล่าให้แนวทางเลขเล่าเด้อบ่ท่านได้บอกผู้ใดได้นี่แต่เจ้าของก็ยังบ่ทันได้ลงอีหยังอยู่
ค่ะ
ว่าจะให้สเตทฟัดสเตทใหญ่สุดพี่น้อง
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าที่ปู่
ให้ไปสลับกันเอา
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ให้เอาเก้ายุกลางเก้าเจ็ดเก้าแปด แต่ว่าที่แน่ๆคือสามตัวนี่แหละเจ็ดแปดเก้า
เก้า เจ็ดแปดเก้าสลับเอาเนาะปู่เนาะ
อ่า สลับกันเอาหกประตูเอา
ค่ะ
เออนั่นละให้ไปสลับซับบ้างเอาแต่ว่าที่แน่ๆถ้าเลขสองตัวถ้าจับบ้างอีหลีแล้วได้แก่เลขเก้าไว้กลางก็ได้แก่เก้าเจ็ดเก้าแปดมันจะเป็นจังซี่
ค่ะ
เลขมือนี้นะมันจะเป็นจังซี่เด้อ
อืม อ่าเพื่อนบ้านเนาะปู่เนาะ
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
อ่า
ผู้ใดมักไปทั้งเพื่อนบ้านข้ามไปทั้งเล่าวไปหากินตำบักหุ่งทั้งเล่าว
ค่ะ
หามันแซ่บ คือเขาว่าจังไงตำบักหุ่งนี่นี่แม่งก็จังเวทแซ่บคักแน่เทียบว่าน่ะเค็มเค็มนัวนัว <laughs> มาก็ว่าไปดีอยู่เด้เนาะอืม
<laughs> ตก ค่ะตกลงมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บติปู่ทั้งเข้มทั้งนวด
มันแซ่บบ่แซ่บบ่รู้จักแต่ว่าเค็มเค็ม
<laughs>
ส้มส้มมันก็ว่าอยู่แต่ว่าก็แม่งกินของเขาอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อ่านั่นล่ะให้แนวทางมื้อนี้เจ็ดแปดเก้าแล้วพี่น้องไปสลับซับบ้างใส่กันเอา นะเรียกเล่ากับว่ามันบ่น้อยหนาเพียงแค่ว่า ผู้นาคเป็นช่องน้อยๆบ่อยหลีลูกเต้าก็บ่ค่อยได้มาโดนๆลูกมามื้อนี้ก็มากินปลาน้ำได้พี่น้องมื้อนี้ผู้นาคสู่ป่าสา ก็เลยเอิ้นลูกเต้ามาเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือให้ว่าเป็นจังได๋ก็เท่านั้นมันขากันเหือศูนย์ให้กัน
<laughs>
ทั้งนี้อัดคลิปอยู่
แต่เลขเข้าไปขอดอนหาดกับเมื่อยนะปู่เนาะหาหาได้หาเก้าออกหาแปดเนาะ
เออ เออนั่นล่ะก็ยังว่านั่นแหละก็แต่ว่าแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปสนใจนำดอกเพราะว่า
อืม
ลันนั้นเราอาจจะไปยังไม่ถึง
อ๋อมันบ่ปู่
อาจจะไปตรงไม่ไม่ตรงจุดท่านเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่หัน
ค่ะ
พอผู้นาคบอกแล้วท่านไม่ได้อยู่นั้นท่านอยู่ฟากไปหันสิรู้ว่ามันเป็นดอนน่ะ
โอ้ ค่ะค่ะ
มานี่สิไปอยู่นี่พี่น้องบ่ลาบนี่นี่เพราะว่าถือว่าไปไม่ถูกจุด
ค่ะ เออ ค่ะ
คันไปพูดเนี่ยงวดนี้นี่สิไปนั่งคุยกันซะก่อนแล้วเอาเราให้ใกล้ตัวไปนั่งคุยกันเล่นดีๆแต่งขันให้ถือให้ต้องพุ่นละ
ค่ะ
อืมแต่งขันให้ถือให้ต้องมื้อนั้น
เอาแล้ว ก็เลขสิออกจาก มือหนึ่งเข้ามาไปเถอะไว้ปู่เนาะ
เอาไปตัว
เนาะ
แล้วแต่ลูกดิเพราะว่าว่าพื้นพ่อเนี่ยคันลูก
ค่ะ อืม
อยากไปอยากเฮ็ด แต่บ่มีผู้ใดพาเฮ็ดพ่อก็เฮ็ดบ่ได้
ค่ะ
เว้ยขันผู้นางคืออาจารย์คนอื่นแต่งขันหาเฮ็ดนั่นเองนี่ได้เว้ยพ่อนางเอาเฮ็ดซุมือ
ค่ะ
แต่ตอนนี้พ่อทำไม่ได้คือยังพอว่าฟังล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แมันเห็นเงินห้างบางอยู่ต่อหน้านี่เงินเก่าแก่โบราณให้นี่อยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ไอ้ลูก
ค่ะ
ต้องมีคนมาแต่งให้เฮ็ดให้เพราะฉะนั้นมันผิดเหมือนที่เราอยากได้จัง
อืม
นะพอปูเพิ่นเรียนเรียนมาเนี่ยปูเพิ่นเคยบอกเลยว่า ถ้าเขาบ่แต่งขันหาให้บ่แต่งขันแต่งคู่แต่งไข่ให้ห้ามเฮ็ดโดยเด็ดขาด
ค่ะเพราะว่ามัน
มันผิด
ค่ะอ๋อ
มันผิดเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดบ่อยากทำครูบาอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยระดับเจ้ามือนี่ผูกคอตายไปนี่มันธรรมดาเด้คาถาตัวนี้เพียงแค่ว่าผู้ที่อยู่น่ะเขาสิสืบสานเขาได้ส่ำใด
ค่ะ
แล้วบัดนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือของน่ะแต่งถือบ่
ค่ะยี่สิบเก้านี่ปู่ว่างบ่ยี่สิบเก้าเฮาบ่ได้ติดงานไสเนาะ
มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นยี่สิบเก้าโอ้มื้ออื่นยี่สิบเก้านึงตัวนี้มันคือไว
มันที่วันที่เขาออกวันที่สอง
โอ้มีเวลาอยู่ซั่นปู่
มีเวลาอยู่แต่ว่าวันที่สามสิบกับวันที่หนึ่งนี่
เออ
พอติดงานยังบ่เว้นเออวันที่หนึ่งนี่พอติดงานยังเมื่อคืน
อ๋อ
วันที่สามสิบเนี่ยไปไปได้
โอ้
วันที่สามสิบเนี่ยพ่อไปยังที่ พ่อแค่ขึ้นบ้านเขายังมือเสาซื้อ
โอ้ขึ้นบ้านแล้วเราก็ไปได้
เจ็ด ขึ้นบ้านแล้วก็ไปได้แต่ว่าไปวันนี้ให้เอาของมาเช็คน้ำพอ
โอ้ ค่ะ
เพราะว่าเป็นอย่างที่พอญาติมันบ่ครบคือไปงวดบางกรเนี่ย
อืม ค่ะ
มันบ่เต็ม
ค่ะอืม
ให้เอามาแต่งนี่น้ำพอให้เบิ่งให้ครบแล้วเรียบร้อยค่อยไป
อืม
เพราะคันไปแล้วของบ่ครบกับไปมันก็จังสั่นล่ะ
เออได้ห้าเก้าออกห้าแปดนั่นเนาะค่ะ
เอาค่ะเออนั่นล่ะมันเป็นจังสั่นล่ะรุดหน้ารุดหลังสั่นล่ะ
ค่ะ
อยากให้ได้ตรงๆนะอยากให้ได้ตรงๆนะอยากให้ได้ตรงๆเฮาค่อยไปใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
เออเบิ่งว่าสิได้งวดใด
ค่ะ
อ่าสิได้ตัวใดแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้มาปล่อยแนวทางให้พี่น้อง อ่าเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าให้พี่น้องเรียกเล่าพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อให้เอาเก้าเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
อ่าให้เอาเก้าเป็นหลักสักก่อน
ค่ะ
ที่จริงแล้วผู้นางก็สิว่าอันยังล่ะ เจ็ดเก้าแปดไป
ค่ะ
แต่ว่ามันเลยเป็นสเตทเจ็ดแปดเก้าให้พี่น้องจับเอาเก้าเป็นหลักได้พี่น้องเด้อเก้าเจ็ดเก้าแปด
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนหกตัวพี่น้องสิไปหมุนใช้กันนะก็แล้วแต่แต่ตัวได้เน้นให้เก้าเจ็ดให้เก้าแปด
ค่ะ
มีอยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้องให้พี่น้องพวกฝ่ายก็ไปพิจารณาเอาแล้วก็เบิ่งว่าผู้นาค กับลูกพรพระรวยสุพระรวยเนี่ย สิไปหาดอนธาตุมือใดกับพี่น้องคอยติดตามมาได้พี่น้องเด้อเอาฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้ซ้ำนี่แหละเอามื้อนี้เอาเล่าพัฒนาไปก่อนนะพี่น้องเนาะเออเองอีก
เลขใหญ่เด้อปู่
เรียกไง
เออเลขใหญ่ที่ได้มาแล้วนี่เด้หาเพิ่นมักนำ
โอ้หาเพิ่นมักน้ำเนาะ
ค่ะค่ะปู่
เรียกไงได้อยู่บ้านอาจารย์น้องนั่นน่ะ
อืม
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่ค่ะ
เรียกไงน่ะได้ห้าหกสี่นะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อันนั้นบ้านเลขที่เพิ่นหกสิบสี่ปูนาคก็ไปจุดธูปอธิษฐานได้ห้าหกสี่
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่มันจังอีหลีแล้วเนี่ยคือวังสองมือมือวานนี่วันสองมือมือวานนี่มือวานนี่คือมือก่อนนี่วะ
อืม
ปูนาคไปนอนอยู่บ้านแม่นิดบ่ายสี
ค่ะ
อันเนี้ย ไปก็ไปจมอยู่ต้นมะขามใหญ่ซึ่งต้นมะขามใหญ่เนี่ยเขาเจ้าเคยถือเลขไอ้นิดอยู่หันแล้วก็ถือเลขถือเบอร์เคยแต่งเครื่องเส้นสังเวยขึ้นประจำ
ค่ะ
บัดนี้เขาเลยไปเฮ็ดซุ่มไว้
ค่ะ
ไปมองกินเหล้ากินยามันเลยบ่ได้แต่งเฮ็ดหยังขึ้น
ค่ะ
ผู้นางก็ไปนอนถ่าถ่าขายรถขายรถเก่าอยู่หัน
อืม
เป็นพ่อค้าขายรถเก่า
ค่ะ
เออ ก็เลยไปนอนจมอีพ่อมันแต่อีพ่อต้นมะขามเพราะว่าต้นมะมันถึงน้ำมะขาม
ค่ะ
ถือกับพ่อได้เบิดพ่อเฮ็ดได้เบิดก็เลยไปนั่งจมมันอีพ่อว่าซั่นลูกเต้ามันก็ทุกข์ก็ยากให้จนได้มาหาขายรถเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยวางสิ ขอเลขเนี่ยนะบ่เอาหลายตัวดอกเอาสองตัวนึง สิไปซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้คันได้ละสิให้ เอาผลไม้สิให้น้ำต่างๆเด้อก็เลยวางสิ ตาพัดพลาดไปพอไปเห็นเลขห้าหนึ่ง
อืม
บ่มั่นใจนี่แต่ที่แรกเลยเลขห้าหนึ่งก็งวกมาตั้งทีตะกอน <laughs> อยากมันบ่มั่นใจกลับขึ้นไปสาดสายตาอีกก็เห็นให้หาหนึ่ง
อืม
ก็เลยว่าปะมันก็ไหนลุกขึ้นยังมันลุกขึ้นเบิ่งบ่ได้บ่เห็นเลข
อืม
เดี๋ยวจังไดก็บ่เห็นอีกบ่ได้เอ้าเลขว่ากูเห็นเลขหาหนึ่งเห็นจังไดก็เลยมานอนอีกขัดใจลูกอีหลีนั่น ให้ลูกเห็นเลยเด้อเลี้ยวไปก็เห็นนี่บ่ได้ลูกเห็นเลขห้าหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็เลยหยิบโทรศัพท์แล้วมาถ่ายไว้ พี่น้องกันนะ
อืม
พี่น้องเนี่ยเลขตัวนี้กับบ่หาทิม เด้อเลขห้าหนึ่งเนี่ยพี่น้อง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วพิจารณาเอาว่ามันคักอยู่เด้คันออกเลขห้าหนึ่งเพิ่มๆผู้นางสิได้ไปจัดงานในเพิ่นผู้แล้ว
อืม
บ่ธรรมดาแล้ว <laughs> ถึงหน่อยก็สิได้ไปหน่อยเด้แต่ที่แน่ๆคือปู่นาคซื้อไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะหาหนึ่งเนี่ยเนาะ
หาหนึ่งนี่ซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
ซื้อไว้สองใบแล้วเพราะหลายดอกเพราะว่าพอซื้อซ้ำนี่
ค่ะ
อะไรก็ไม่ได้นอนนะพี่น้องเนาะซื้อไว้แล้วนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ซื้อหาหนึ่งกับหกสี่ไว้แล้วซื้อไว้ทั้งสองตัวแล้วนี่
อืม
ห้าหนึ่งกับหกสี่เพราะว่าตู้นาคว่าท่านได้เลขอยู่
หาหนึ่งนี่แดงจึ่งคืงบ่พอ
ไม่ ว่ามันแดงจึงครึ่งแล้วมันเหลียวไปมันต้นเห็นเปลือกมะขามอยู่ตัวว่ามันเห็นบ่น่ะ
ค่ะอืม
บ่มีห้อยถากบ่มีห้อยอย่างนี้นอนพิจารณาไปแล้วบอกกับเพิ่นนอนไปแล้ว
อืม
หาหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเอาหาเลขหากะงามงามเลขหนึ่งกับหัวมั่งสิกะขีดขีดทั้งใต้ความนี้ลูก
ค่ะ
ขีดขึ้นใต้คนเขียนเนี่ย
อืม
นอนเมืองคักแหวนแมนบ่อันง่วงหนามาทั้งพี่ง่วงหนามาทั้งพี่แหละกลับขึ้นในเบิ่งก็ยังเห็นอีกอยู่บ่เนี่ยว่ามันบ่คักขลาดรับตาลุกขึ้นสิไปเบิ่งก็บ่เห็น
อืม
บ่เห็นก็เลยลงมานอนอธิษฐานอีกคันสิแม่นอีหลีให้ลูกเบิ่งอีเลยเลี้ยวไปแล้วเห็นเลขหาหนึ่งอีหลีบัดนี้
อืม
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายไว้พอถ่ายเสร็จปั๊บไปเลยซื้อลอตเตอรี่ตอนนั้นเลย
อืม
ซื้อลอตเตอรี่พัดตัวนั้นเลย
ค่ะ
ซื้อไว้แล้วห้าหนึ่งกับหกสี่ซื้อไว้แล้วซื้อไว้ซ้ำนี่ตอนนี้ผู้นางมีลอตเตอรี่ซ้ำเนี่ย
อืม
ซื้อไว้ซ้ำนี่ เด้อพี่น้องเด้อเอาฝากไว้แล้วจังหน่อย
อันนี้ถ้าเราไปเอาดอนธาตุมื้อใดก็สิแกล้ง เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เอ่อแต่ว่าให้พ่อเป็นคนเลือก
อืม
ของ ของไหวซะเอาโดยเฉพาะของไหวก็สำคัญเนี่ยแต่ว่าไปกว่านี้ให้มีเหล่ากล้องน้อยนะ
ค่ะ อ๋อ
ขวดเอ็มร้อยห้าสิบนี่
ค่ะ
ครับแก้วแล้วก็ย่างแล้วก็มีแนวกินซะไปซื้อไก่ซะจักโตหรือปลาจักโตก็ได้แต่ว่าเพิ่นเอามาไก่เนาะเพิ่นบอกเพิ่นเนาะเราให้ไก่โตไปซื้อไก่ย่างจักโตนึงเลยที่มันเป็นโต
อืม ค่ะ ค่ะมาไกลอ่ะ ค่ะ
เอาไปไปห้องหันแล้วเดี๋ยวผู้สิจัดการเองดอก
ค่ะ
อ่าเฮ็ดให้มันถูกต้องห้องข้อซะบ่ฟ้าว
ค่ะ
บ่ฟ้าวเฮ็ดเอาดีๆให้นั่งโซคุยกันคือสมัยตะกี้ปู่ไปเอาเลขแนมถ้ำไปกับพระพระหลายองค์ดิ
ค่ะ อืม
ไปเลขแนมถ้ำสมัยตะกี้นี่ปู่นาคมักหาเอาซั่นนี่
ค่ะ
ผู้ใดหมู่ใดว่าเข็ดว่าขวางไผบ่กล้าไปเอาปู่นาคไปเอาแต่ก็ได้มาสมใจ
ค่ะ
ถามแม่ครู่เบิ่งแต่สมัยตะกี้นี่บ่ใครได้อยู่บ้านหรอกใกล้เลขออกไปรถ
ค่ะ
ไปเอาต้น บักลิ้นฟ้ากาฝากนี่คือสำคัญ
ค่ะ
คันพี่น้องเห็นอยู่ใสบอกปูนาคเด้อหรือบอกน้องลูกสุพารวยพรพารวย
อืม ค่ะแจ้งมาเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
อ่าแจ้งมาลวดเพราะว่า ปูนาคว่ามันไปจองสีรถได้รถนะลูก
ค่ะ
เอาข้างอีหลีเนี่ยไปจองสีรถไว้รถ
อืม กาฝากลิ้นฟ้าเนาะพ่อเนาะ
อ่ากาฝากบักลิ้นฟ้าเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเลือขึ้นไปนะเอาฝากอีหลีดิ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้นไม้ต้นนั้นจะต้องไม่มีใครที่ไปทำเอาหวยก่อน
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเป็นอย่างที่คันเข้าไปน้ำก้นมันสิลุย
ค่ะ
ข้าเห็นก่อนมาให้ไปก่อนเลยหรือถ้าเขาทำมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆต้องสามปีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
สามปีจะต้องไม่มีใครไปกวนเพิ่นว่านี่คันตัวไหนมันไม่ยอดกาฝากไปถึงเทวดามาฝากโชคฝากลาภไว้ให้
ค่ะ โอ้ค่ะ
อ่ากับต้นมะขามใหญ่นึงปูนาคเฮ็ดได้
ค่ะ
ต้นมะขามใหญ่จริงๆถ้ามีกาฝากขามพร้อมแห่งดี
อืม
นะกาฝากขามพร้อมที่มันเป็นโป่งใหญ่ๆนี่ปูนาคหาแต่ว่าหามาตลอดชีวิตแล้วบ่ได้
อืม
หาเป็นโป่งแต่ว่าต้นมะขามใหญ่ไม่อยู่แต่ว่าเคยได้กับต้นมะม่วงใหญ่
อืม
ต้นมะเนี่ยปูนาคให้ได้ต้นมะม่วงที่มันเป็นใหญ่ๆพุ่มสูงๆอีหลีที่มีอันหลายอันนั่นมาบอกปูนาคปูนาคเคยได้ถึงสามตัว
โอ้ แต่ว่ามื้อนั้นเราไปเห็นเราไปเห็นต้นบักทันเนาะมะทันบ่ <laughs> พุทรานี่ป๊าดพ่อบ่เคยเห็นต้นบักพุทราบักใหญ่คักปานนั้นแหมพ่อปะปะ
บ่บ่ได้บ่ได้ลูกบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้พ่อเฮ็ดได้แค่ต้นมะม่วง
เอ้า อืม
แล้วก็ต้นมะขาม
อืม
แล้วก็อีหยังก็ละ ต้นมะนาวป่า
อืม
ต้นมะนาวป่าเนี่ยที่มันเป็นมะนาวอยู่กลางป่าอย่างนี้ดิท
อืม
ี่ มันมีลูกอย่างนึงอันนั้นได้
โอ้
อันนั้นได้นะมะนาวป่า
อ้าวพี่น้องค่ะ เห็นตามที่ปู่เว้ามานี่เนาะก็แจ้งพิกัดมาทางแอดได้เด้อ
หรือหรือหรือพี่น้องมีเงินห้างเก่าโบราณ
ค่ะ
เด้ออันนี้คือสำคัญ
อืม
เคยดังกระเดืองมาแล้วมาอยู่นี่ก็ได้ตั้งหลายงวดว่ามันธรรมดาเขาเอามาเฮ็ด
ค่ะ ค่ะ อืม
บอกตัวไหนเป็นตัวนั้นนั่นนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันหาบ่ได้ มันหาบ่ได้ส่วนมากเอามาก็มีแต่แต่ เงินปลอม
ห้างบ่ห้างแท้
บ่ห้างแท้คือลูกเอามาเฮ็ดตะกี้เห็นบ่มันบ่ได้
อืม ค่ะ อืมที่ที่ของ
มันบ่ได้
เอฟ ซี น่ะ
เออของ เอฟ ซี มันบ่ได้มัน
อืม
ถ้าเป็นของปลอมอีหลีคือจังพวกพอสร้างเอามาเห็นบ่
ค่ะ
พอสร้างเอามาให้โอ้ยเปี้ยงตัวเดียวเลยนั่นน่ะ
อืมถ้าเป็นของแท้เนาะ
เปี้ยงตัวเดียวเขาเจ้าก็ได้เงินกันเป็นกอบเป็นกำนั่นน่ะ
ค่ะ
คันมันบ่จริงเอามามันมัน ตัวหลอกตัวร้อนลูกเพราะเผื่อเวลาเขาสวดขึ้นมันสิเห็นตัวเลขเนี่ย
อืม อืม
มันสิลิดไป
อืม
มันสิลิดมาถ้าสวดต้อมเขาวนอ้อมเขามันก็ยังหนี
อืม
ก็ได้สุดท้ายแล้วเขาจักสิจับตัวไหนแต่ถ้าของแท้นี่ขึ้นปั๊บนี่สวดยังบ่ทันฮอดร้อยแปดจบนี่ขึ้นปั๊บมันสิแดงจริงครึ่งเห็นว่าเขาก็เขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้นะมันจะเป็นจังซั่น
โอ้
เนี่ยการเอาเลขเอาเบอร์มันจะเป็นจังซั่น
ค่ะ
นะ
เอาเดี๋ยวมือรอลุ้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าปู่ไป
อ่า
ขึ้นเฮือนตอนเช้าตอนแลตอนบ่ายเฮาสิไปเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ว่ามันสิตรงกันบ่กับบ้านเลขที่เพิ่นเนาะปู่
มันจะตรงกับว่ากับบ้านเลขที่เพิ่นอันนี้บ่ท่านรู้จักได้ว่าบ้านเลขที่เขาเจ้าตัวไหน
ค่ะ ค่ะ
วันที่สามสิบพุ่นเราค่อยสิไปรู้จัก
อืม ค่ะ
วันที่สามสิบพุ่นละ
เอา มาลุ้นกันเนาะปูเนาะ
อ่ามาลุ้นกันเด้อเอาฝากไว้นะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่ามื้อนี้เลขเล่าวพัฒนาพี่น้อง
เนี่ยปู
อ่าเลขเล่าวอ่าเลขเล่าวมาก่อนอันนี้เลขเล่าวเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ เอาเล็กลาว ค่ะ
อันนี้เลขเล่าวของปู่นาค
ค่ะ
ให้เอาจับเอาเก้าเป็นเป็นกลางก็ได้เด้อพี่น้องนะ
ค่ะ
ทั้งเล่นหกประตูก็ได้แต่ปู่นาคให้เด็ดๆคือเก้าเจ็ดเก้าแปด
ค่ะ
อันนี้เด็ดคือเก้าเจ็ดเก้าแปดเด้อพี่น้องนะอันนี้เลขเล่าวพัฒนาต่ำเล่าวมื้อนี้
เนาะ ค่ะ
ส่วนเลขใหญ่แล้วที่ปู่นาคได้มาเนี่ยสิมีจังซี่
ค่ะ
แต่ว่าฟังมึงว่าปู่นาคไปบ้านเลขที่เขาได้เลขที่เท่าไหร่แล้วปู่นาคสิไปกับลูกกับเต้าสิได้จังไหนสิเป็นจังไหนให้พี่น้องก้องไปคอยรับชมรับฟังกันนะพี่น้องเด้อเอาฝากพี่น้องไว้เฮงๆมันๆลำรวยกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะสาธ
อาสาธุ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 จ้า
ุค่ะปู